กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพวกผมนาย Shorty Bluejova นะครับ และคนที่นั่งข้างๆก็คือ
คือเบสหนึ่งสองสามนั่นเอง
อ่าน้องเบสหนึ่งสองสามนะครับ
<laughs>
ฉายายังคงเกรียนเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
เกรียนเหมือนเดิม คลิปนี้เรามาทำอะไรเนี่ยน้องเบส
วันนี้เราจะมารีวิวเกม Dragon Quest Monster Super Light
อ่าก็เป็นเกมที่เปิดให้บริการโดย Square Enix เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเมื่อนานมาแล้วน่าจะปีกว่าๆแล้ว ตอนนี้ได้ถูกเปิดให้บริการในภาษาไทยและอังกฤษโดยบริษัท
ใช่
Garena นั่นเอง
ใช่ Garena
เกมนี้ผมจะยกหน้าที่ให้น้องเบสเป็นคนรีวิว ถ้าเกิดน้องเบสเนี่ยเอ่อพูดอะไรไม่ครบเดี๋ยวผมจะเสริมให้เอง เอาแบบนั้นดีกว่านะน้องเบสเนาะดีกว่าไหม
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลย
อ่าก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ อย่างแรกมาเขาให้ทำอะไรเนี่ย เหมือน
มาถึงก็น่าจะต้องโหลด patch ก่อน
เออเออเออ
แต่ว่าเราโหลดเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เราโหลดเรียบร้อยแล้วเราโหลดเรียบร้อยแล้วอ่าอันนี้คืออะไรเนี่ยเร็วอธิบาย
อ่าเราโหลดเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่เสียเวลา อันนี้เราก็กำหนดชื่อตัวละครของเรา
อ่า ใส่เลยครับ ชื่ออะไรใส่ถือถือไหมลำบากไหมถือไหมเออ
เอาอะไรดี เอาชื่ออะไรดี
อ่าเบสหนึ่งสองสามใส่ไหมใส่ได้ป่ะไม่รู้
ลองดู
อ่า แล้วอันล่างเป็น
เหมือน
รหัสชวนเพื่อนเออ
อ่าชวนเพื่อนนี้ไม่มีข้ามไปก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่าถ้ามีก็สามารถใส่ให้ได้นะครับ
อันนี้ก็เหมือน pop-up ให้ยืนยันว่าไม่ไม่ได้ชวนอะไรอย่างนี้ก็เราไม่มี
อืม
อ่า ยินดีที่ได้รู้จัก
นี่นี่คือภาษาญี่ปุ่นนะเขาเรียกตัวนี้ว่าวาตาโบ
วาตาโบ
อ่า เป็นคนที่เหมือนคอย
แนะนำ ช่วยเหลือ
คอยพาเอออะไรคอยพา สมัยสมัยก่อนมันเป็นในเวอร์ชั่นเกมบอยอ่ะ มันชื่อเกมชื่อเกมอย่างนี้เลย แต่ไม่มีคำว่า Super Light
อืม
ก็จะพาตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเรานะตอนนั้นเป็นเทลี่ ชื่อเทลี่ ก็เดินทางไกลเนี่ยแหละวาตาโบ แต่เกมนี้มัน Super Light เนาะก็กลายเป็นว่าเราเป็นใครก็ไม่รู้มาลุยในโลกของ Dragon Quest Monster นั่นเอง น้องเบสลุยเลย
อ่ะ ก็ตอนแรกก็คือเหมือนน่าจะต้องสอนให้เราเริ่มภารกิจก่อน แล้วก็คือต้องตามเนื้อเรื่องไปเลยอะค่ะ
อืม
ก็เริ่มกันเลย
อืม
เข้าไปเลย
อืม อืม อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นหน้าหน้าก่อนที่เราจะจะเข้า เป็นตัวละครเรา
คล้ายๆกับว่า อ๋อ เข้าใจแล้วเป็น
อ๋อเหมือนเป็นผู้ช่วยกองหนุน
ก็คือเป็นเพื่อนหรือเป็นคนอื่นๆเนี่ยแหละที่เล่นเกมนี้ด้วย เราก็สามารถที่จะแบบ มันจะสุ่มมา
ใช่
ให้เราสามารถเลือกไปช่วยลงใน dungeon ได้
แต่อันนี้ตอนแรกน่าจะให้ผู้ช่วยเรามาก่อน
อ่าถูกนะครับ
ตัวนี้
ก็เป็นวาตาโบนั่นแหละ มันมาช่วยเลยนะครับ
อันนี้ตรงสมาชิกของเราก็คือเรามีตัวเริ่มต้นตัวสีฟ้าๆน่ารักน่ารักนี้มาตัวแรก
นี่ชื่อสไลม์นะ ชื่อสไลม์ <laughs> ไปเลยโอเค
ก็เริ่มเลย
สไลม์กับวาตาโบนะ ตอนนี้มีแค่นี้นะครับ การเล่นใน dungeon เป็นยังไงบ้างน้องเบส
ก็การเล่นก็คือเราอ่ะเนี่ยมันจะมีตัวอย่างบอกเราต้องสไลด์
อืม อืม
สไลด์เดิน
เออ สไลด์ดีๆ
อ่า
สไลด์ดีๆ <laughs> สไลด์ไม่ติด อ่ะ
อ่า
มันก็จะสอนว่าเอ้ยมีแผนที่ดูด้วยนะ แล้วก็จะมี
ใช่แผนที่จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือ
อ่าก็มีเมนูข้างล่างเต็มเลย ว่าให้เราแบบมีสกง skill มี item มีกลยุทธ์อะไรเงี้ยมันเขียนไว้เต็มเลย
อ่าอย่างเงี้ยเราไปเจอ ถังหม้อแล้วก็
เออนั่นแหละสักอย่างอืม
เก็บ double click double tap
กดทีเดียวก็ได้หรือเปล่า
อ๋อ ทีเดียว
<laughs>
อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ป้ายบอกทาง
ใช่
อ่า
ก็ ดูเสร็จ อ่าเจอ monster
อืม
สู้เลย
ตัวนี้ชื่อดรากี้นะฮะ ตัวนี้
สู้
สู้ไงอ่ะ โอ้ มีเมนูเต็มเลยนะฮะ อธิบายหน่อยได้ไหม
ก็เป็นต่อสู้ท่าพิเศษ เอ ไอ ป้องกัน item ต่อสู้ก็คือ ก็ตรงตัวต่อสู้มันใช่
ตรงตัวก็คือไปโจมตีว่างั้นเนอะอ่า
ใช่ เดี๋ยวเราให้มันสู้ก่อน
เออ มันจะตายอยู่แล้วน่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อ่าถ้าพิเศษก็
skill ใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มี
ลองลองกดดูอ้าวกดไม่ได้นี่หว่า สไลด์ไม่มี skill ในตอนแรก
เอไอนี่ก็คือเหมือนเป็น auto
อืม
auto ก็ก็กดกดให้เรา สู้ให้เรา
อ่า ใช่ แต่ว่ามันยังไม่เปิดเลยเดี๋ยวเราอธิบายก่อนเราอธิบายก่อน
ใช่เหมือนเรา ป้องกัน item ป้องกันก็คือตรงตัวเลยป้องกัน
<laughs> อืม
item ก็นี้เราไม่มี item ใช้
อ่า
ไหนสู้ต่อเลย
ไปเลยฮะ สู้ไปเลยดีกว่า ยังไม่มีอะไรเปิดนะครับ ก็เล่นไป เล่นไปเปิดไปนะเอาเป็นอย่างนั้นแล้วกัน จบแล้ว
ชนะแล้ว
แล้วก็ได้ดรากี้นะฮะ มาเป็นผู้ติดตามนั่นเอง พูดง่ายคือได้ตัวเนี้ยมาเป็นเพื่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็
สังเกตจากด้านล่างค่ะตรงยึดครองเนี่ยมันจะบอกว่าเราได้ตัวอะไรมา
อ่า สุดยอดจริงๆครับน้องเบส
อ่ะเก็บของ เสร็จจบ
จบแล้วนะ สุดยอดจริงๆ
ง่ายมากเลย
ง่ายมากเลย เพลินดี เพลินดี อ่ะ ก็มีสรุปเนาะ
ได้โกประสบการณ์อะไรอย่างนี้
อืม อืม
อือหือ
นี่ก็มีบอกว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ ได้รับอะไรบ้างเออ
อ่าได้ตัว monster ตัวนี้ค้างคาว
เออ ค้างคาวนะ ในเกมชื่อ โดรากี้นั่นเอง ดรากี้นั่นแหละ
อ่า
อ่า ชื่อมอน ชื่อ monster ที่ผมรู้คือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ภาษาอังกฤษไม่มั่นใจนะครับ อ่ะ
อ่าอันนี้เหมือนมันจะให้เราได้ไอตัวเมื่อกี้ให้เรา add เข้าไปในกลุ่มในทีมของเรา
อืม อืม
อ่าก็กด ใส่เข้าไป
อืม ก็ตรงๆเลยนะ ก็เข้ามาเลือกได้เลยว่าจะเอาใครเข้าในทีม ซึ่งเอาได้ทั้งห้าคนเนี่ย
ใช่นี่ ใช่ห้าคนใส่ได้ห้าตอนนี้เรามีแค่สองตัว
อืม
อันนี้เราอัปเดต
ใช่ ต้องกดยืนยันด้วย
กลุ่ม
อืม
ทำภารกิจต่อ
ก็จะลุยอยู่ประมาณ สองสาม ด่านเนาะ <laughs> ไปเลย ทุ่งหญ้าแห่งการเดินทาง ก็ยังเป็นคง คงยังเป็นวาตาโบอยู่นะ ที่เป็นผู้ช่วยเรา แต่ว่าคราวนี้เรามาสามคนแล้วครับ มีโดรากี้มาเสริมทัพนะฮะ
น่าจะเร็วขึ้น
ใช
หรือเป่ล่า แล้วก็เดินตามแมปไปเลย
อืม อ้าวเจอตัวอะไรด้วยเนี่ยไอเป็ด
เจอ
ชื่อนี่โอชื่ออะไรไม่รู้โอเมเมอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะบางตัว
อันนี้เราต้องกด เอ ไอ ยังไม่เปิดเราต้องกดเองก่อน
อืมคือการโจมตีกดที่ไหนก็ได้นะกดที่มอนก็ได้กดที่ปุ่มต่อสู้ก็ได้เนาะ
อืม
คือมันทำได้หลายวิธีมากอ่ะน้องเบสลุยเลยฆ่ามันให้ตายนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อชื่อภาษาอังกฤษคือ Platty Punk หรือปุ้งอะไรสักอย่างน่ะเออกดไปเลย อ่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ยเจอ
เจออะไรโอ้ย
แสง
แสงคือ
ได้ตังค์
แสงคือเป็นไอเทมที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะก็จะได้อะไรก็แล้วแต่เอ้ยมีหีบด้วย
เฮ้ยเจอหีบ เปิดหีบอ่าได้ของ
อ่าไปถึงไหนละอ๋อมีสวิตช์ด้วยนะ กดเลย
กดแล้ว
กดสิ อ๋อกดแล้วนี่หว่า <laughs> ไอ้ น่าจะเป็นบอสบ้างเนี่ยต้องมีสวงสวิตช์อะไรด้วยเนี่ย
เจอใครนี่
เอ่อสไลม์นะครับบอกทางอืม
เพื่อนเรา
เมื่อกี้เห็นไอเทมแวบๆนะเออ อ่า
อืม
นี่ก็มีรูปบ้านสองตัวนี้ก็คือต่อไปเจอบอสแล้วไปเลย บอสตัวนี้เป็นชื่อคิเมล่านะฮะก็ถนัดเรื่องการใช้ไฟอ่า
ก็สู้เลย
เออนั่นแหละสู้เลย ไหวไหมเนี่ย โอ้สไลม์เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครับ เฮ้ย เอไอ
ไอ้เอไอใช้ได้แล้วเรา
มาแล้วนี่ เออ
รออะไรก็กดเลย
รออะไรกด เอ ไอ เลยจะได้ไม่ต้องเล่นเองฮะ <laughs> จริงๆมันจะมีเรื่องเร่งความเร็วของของการต่อสู้ด้วยเนาะต้องเลเวลห้ามั้งถ้าจะไม่ผิด
อืม อันนี้น่าจะยังไม่ปลด
เออก็ เรียกได้ว่าเกมนี้ก็ยังคงคล้ายคลึงกับ Dragon Quest Monster ที่เคยเปิดให้บริการมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็ทำอยู่ในรูปแบบมือถือเรียบร้อยแล้วนะสุดยอดสุดยอด
อ่าจบดันเจียน
เคลียร์ คราวนี้เราก็ได้คลิเมคิเมล่านะมาเป็นพวกนะครับอีกหนึ่งคน โอ้ level up กันกระจุยเลย อ่าแล้วก็เมื่อกี้เห็นมันบอกว่าเดี๋ยวจะได้ skill ด้วยนะครับดรากี้อืมแล้วก็ได้คิเมล่ามา
ได้ตัวนี้ นี่เราต้องไปเหมือนได้ ได้แผนที่
อะไรล่ะไหนไหนไหนโชว์สิ คืออันนี้มันสอนเรื่องของเงินเนาะว่าเงินเอาไปทำอะไรได้บ้างนะก็เป็นภาษาไทยแล้วถ้าใครอยากอ่านอ่านได้นะครับอันนี้เราเร่งเรียกว่าอะไร
น่าจะให้
ข้ามข้ามมาข้ามมา
จะได้แบบเร็วขึ้น
อืม อ้าวโหลดเสร็จแล้วได้อะไรมาเนี่ย
ได้กุญแจ
อ่า อ๋อเป็นกุญแจที่ไปสู้กับ Metal Dungeon ขอขอเสริมให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงแล้วกัน Metal Slime เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้เก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับมันจะมี Metal Slime ฮาคุเร Metal Metal King เป็นที่เอาไว้เก็บเลเวลนั่นเองนะครับเกมนี้ก็คือต้องมีกุญแจในการไขเพื่อเปิดล็อกตรงนี้จะได้ไปเก็บเวลกันได้สนุกสนานหรือเปล่า
สนุกสนานแน่นอน
เออก็มันก็มีแค่สองกรณีแหละว่าเราลงไปสู้แล้ว อี เอ็กซ์ พี เยอะหรือว่าเราลงไปสู้แล้วได้ไอตัว slime มานะครับก็คือได้พวกไอ Metal สลง slime มาอ้าว มีการดาวน์โหลดข้อมูลนะฮะแสดงว่าตอนนี้เราจบช่วงของการสอนเรียบร้อยแล้วเนาะงั้นก็เดี๋ยวรอโหลดกันสักครู่ครับสักครู่ครับ เอาละครับก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยน้องเบสเนี่ย
อันนี้เป็นอีเวนต์ประกาศ
อืม อืม
น่าสนใจปิด
คือพูดพูดง่ายๆคือว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนั่นแหละ เข้ามาในเกมครั้งแรกมันก็จะมีให้ดูนะครับ อ่า มีอะไรอีก
อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวตอนนี้ก็คือมาอธิบาย
อืม
ไอคอนต่างๆก่อนเลยละกัน
อ่าไปลุยเลยมีอะไรบ้าง
หน้าแรกหน้าแรกก็จะเหมือนเหมือนเป็นฟาร์มของเราเห็นเห็น
อืมอืม
เห็น monster ของเราว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วก็หน้านี้ก็จะมีจดหมายกับข่าวสารนะคะจดหมายก็เป็นน่าจะเป็นรางวัลหรือ
อืม
item ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาคือกดเห็นไอคอนด้านบนใช่เปิดทั้งหมดไปเลย
เปิดทั้งหมดนะอ๋อ เกมญี่ปุ่นอ่ะชอบมีก็คือ
รับทั้งหมดสะดวกดี
เออ ใช่เกมญี่ปุ่นชอบมีนะฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยละ
อ่ะ
กลับมาหน้าแรกก่อนนะ เดี๋ยวไล่ไปทีละเมนูกัน มีอะไรบ้างอีก
อ่ะข่าวสารก็
เหมือนเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่หน้าเมื่อกี้เลย
เหมือนเมื่อกี้ อ่า โอเค
กิจกรรมต่างๆไอคอนที่สองภารกิจนะคะก็เป็นภารกิจตามเนื้อเรื่องอะค่ะก็เราก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆได้ก็ลองมาเล่นอีกรอบไหม
อ่า แล้วไงต่อครับ อืม อืม เอาเลยไปลุย
โอเค
มาอันนี้เป็นลุย dungeon อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรด้วยเนี่ย มีเขาเรียกว่าภารกิจลับด้วยนะครับ เนี่ยภารกิจท้าทาย ถ้าทำตามเงื่อนไขก็จะได้รางวัลเพิ่มเติม
ใช่
สุดยอดมาก อันนี้เงื่อนไขอะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่านนะฮะ ลุยเลยลุยเลยไป
ลุยเลย
ลุยอีกสักทีนะฮะ ดูซิว่า dungeon ที่เราต้องเจอจริง ๆ ตอนที่เกมไม่ได้สอนมีอะไรบ้าง ไปลุย
อันนี้ให้ให้เลือกกองหนุนและน่าจะเป็นคนอื่นและ
อืม
เลือกใครสักคนอ่ะคนนี้แล้วกัน
นี่ไอคนที่เลเวลสูงๆอ่ะเลือกมา
อ่าอันนี้ทีมเรานะสองคนมีสองตัว
อ่า ไปเลย เอาแล้วทำไมเราไม่เอาพวกตัวละครที่เราได้มา
อ่าเดี๋ยวเราจะ add เข้าทีมให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เพราะว่าต้องไล่ทีละเมนูอ๋อ
ใช่ใช่
สุดยอดน้องเบสนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นเกมเริ่มเก่งแล้วนะฮะ มาลุย
วิ่งเลย
วิ่งเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรวิ่งวิ่ง โอ้โหตัง
เงินเงินเงิน
หายเหยอะไรทุบแตกวะนะโหด
อ่าเจอละ
เจออะไรครับ
monster
อ่าลุย
ลุยเลย เอ ไอ เลย
เอ ไอ ไปเลยตอนนี้ เฮ้ย เอ ไอ มันปรับอะไรได้ด้วย เมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะ ปรับอะไรได้ เอ ไอ อ่ะ
น่าจะปรับ
เห็นแวบๆอ่ะ
กลยุทธ์
อ๋อ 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 นี่นี่กลยุทธ์ข้างนอกก็มีนี่ มันคืออะไรอ่ะ
ใช่กลยุทธ์ก็มีสี่อันให้เลือกสู้ๆ
อืม สู้ๆก็คืออะไรอ่ะ
ก็
สู้ๆสู้
ก็สู้สู้ไปเลย
สู้นะ
สู้ไม่ถอย
<laughs> ก็ให้โจมตีอย่างเดียวนะ นี่คือสู้ๆนะครับ
อ่าแล้วก็ไม่ปานีก็
ไม่ปานีอันนี้เดี๋ยวขยายความให้น้องเบสเขาอาจจะไม่เคยเล่นก็อธิอธิบายให้แล้วกัน คือซีรีส์ Dragon Quest Monster เนี่ยมันก็จะมี เอ ไอ ให้เลือกสี่อันนะครับ อันที่สองจะเป็นแบบสกง skill อะไรใช้หมดไม่สนใจอะไรมีจัดประเคนของใหญ่ให้เลยนะครับ ส่วนอันที่สามนี่คือเน้นการรักษาก็ในกรณีที่ในทีมเรามี
ตัวฮิว
อ่ามี monster ที่ heal ได้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องการรักษาเป็นหลัก อันสุดท้ายก็ห้ามใช้ท่าพิเศษก็พูดง่ายๆคือจะไม่ใช้ skill ที่มันเวอร์วังอลังการ
คือ คือตีอย่างเดียว
อ่าก็จะคล้ายๆอันแรกมั้งแต่แยกไม่ค่อยออกอ่ะอันแรกอันนี้สี่อันนี้สี่เหมือนกับอาจจะมีใช้
อืม
skill บ้างอะไรแบบนั้นนะฮะก็ลองเล่นดูแล้วกันอ่ะเราเลือกอะไรดีอ่ะกรณีนี้
เลือกไม่ปานีนะเราโหด
โอ้โหโหดใช้สกง skill กระจุยเลยไปเลย เลื่อนเลื่อนเลื่อนดิโอ้โหโดนลุมสามนะฮะ ไหวไหม
สู้เลยกัน เอไอ
ไปเลย เอ ไอ จัดไปนะคือ skill ยังไม่มีไงมันก็เลยตีธรรมดาแต่เพื่อนเรานี่ดิโอ้โหนะฮะใช้
เพื่อเราโหด
ใช้ skill นะครับ skill ลมขั้นหนึ่ง บากี้นะบากี้ภาษาอังกฤษไม่แน่ใจแต่ภาษาญี่ปุ่นคือบากี้ อืมเมื่อไหร่เราจะเวลห้านี่เราเวลอะไรน้องเบส
เวลสอง
โหอยากให้เวลห้าไวๆจังอาจจะได้เร่งความเร็วของไอ้นี่ได้เนี่ย
ด้านบนเนาะ
เออจะได้เร่งความเร็วได้แน่
คุณหนึ่ง
อ่าละ ได้คงได้ของมาเฮ้ยวิ่ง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 
เฮ้ย เงินเงินไม่พลาด
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
เก็บทุกเม็ด ทุบทุบหายแตกหมด
<laughs> โหดครับโหดเฮ้ยของขวัญหีบหีบ
ทุบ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 หมด อืม
เฮ้ยแสงวิงวิงโอ้โห เรียกได้ว่าของซ่อนเยอะอยู่เหมือนกันเฮ้ยเจอบอสแล้วไปเลยเราไม่คือเราจะไม่สำรวจให้ครบนะครับเพราะว่าเสียเวลา <laughs> นี่ครับฮอยมี่เออฮอยมี่สแลมปะ
เราบู๊อย่างเดียว
ตัวนี้ฮิวได้ลงเบสจะบอกให้เห็นหน้าอย่างกับปลาหมึกแบบนี้แต่ฮิวได้นะฮะ
หิวไม่ทันเราหรอก
แน่ใจเปล่าลองดูดิ
<laughs>
เราอัดมันเข้าทีละสี่ทีละห้าเองนะนี่ไงมันฮิวนะนี่ไงนี่ไงเป็นไง
อ่ะหิวเต็ม ซะงั้น
<laughs> ไปบอกไปบอกมันฮิวไม่ทันหรอกเป็นไงมันฮิวทีเดียวเต็มเลยเออ
ไม่เป็นไรเราใช้โหมดไม่ปานี
อ่าโอเคแต่ เอ็ม พี เราหมดแล้วนะอีกสองตัวเราก็ใช้ skill ไม่ได้นะน่าจะชนะแล้วล่ะ โอ้มีตีพลาดเป้านะครับ miss นั่นเอง เรียบร้อยนะครับเราจัดการฮอยมี่สแลมได้แล้วนะฮะชื่อภาษาอังกฤษคือ Heal Slime นะฮะ ไปโหอยากได้มาเป็นพวกกับมันฮิลได้อ่ะ
เสร็จแล้ว ออก dungeon เนาะ
อืม
ผ่านไปแล้วอีก
อ่า
dungeon หนึ่ง
ถูกต้องนะฮะก็ เล่นไปอีกประมาณให้มันผ่านมันจะเป็นบทบทอะเล่นผ่านบทหนึ่งระบบของเกมก็จะเปิดครบงั้นเราว่าเราไปเล่นก่อนดีไหม
เหมือนปลดล็อกใช่
เออเราไปเล่นก่อนดีกว่าเนาะให้ให้ระบบของเกมมันปลดล็อกให้ครบก่อน
งั้นขอตัวไปปลดล็อก
อ่าขอตัวไปรีบเล่นก่อนนะรอสักครู่รอสักครู่
อ่านี้เราก็ไปเล่นมาแล้วปลดล็อกหมดแล้วก็
อ่า
มาเริ่มต้นกันต่อ
นะครับแล้วตรงไหนอะตรงไหนเราถึงตรงไหนแล้ว
ก็ เมื่อกี้เราต่อ monster หรือเปล่า
ใช่ใช่อ่าอ่าทำอะไรได้บ้าง
อืม อ่ะ ก็มันจะมีหลายคนเราเราไล่ไล่ทีละอันเลยละกันอันแรกก็จัดกลุ่มก็คือเหมือนเป็นจัดทีม
อืม
อ่ะมันจะมีให้ห้าทีมอะค่ะก็เดี๋ยวนี้จัดกลุ่มให้ดู
เออ อ่าจัดเลย
วิธีก็คือกดเพิ่มสมาชิกกลุ่ม
อืม
อืม แล้วก็เลือกเลือก
แค่นั้นเอง
monster ที่ที่เราจะเอาเอา X ก่อนแล้ว
แค่นี้เอง โอ้โหสะดวกสบายง่ายเหลือเกินนะ
ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วแต่นี้เราเราเราจัดไปแล้ว
อืม เออ
ประมาณนี้เสร็จแล้วกดยืนยันด้านล่าง
เนาะก็จะต้องยืนยันด้วยนะไม่ยืนยันนี่ก็ไม่ถือว่าเรามาจัดนั่นเองอ่ะไปที่ฝึกซ้อม
อืม อ่าเวทีฝึกซ้อมอันต่อไป
อืม
ก็เหมือนเป็นการอัปเกรดหรือเปล่า
ใช่เป็นการอัปเกรดตัวละครซึ่งซึ่ง
อ่าอัปเกรด
คล้ายๆกับเกมอื่นๆนั่นแหละวิธีการก็จะรูปแบบคล้ายคลึงกัน
เหมือนเอาตัวละครที่ที่เราแบบไม่ใช้อะไรเงี้ยมาบวกให้กับตัวตัวหลักของเราตัวหลักเราจะได้เก่งขึ้น
ถูกต้องเลยครับน้องเบส ถูกต้องเลยฮะ test ให้ดูเลยครับสุดยอดจริงๆนะเออทีหลังให้น้องเบสคุยคุยคนเดียวแล้ว
ตัวนี้เลยนะ
เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
เพิ่มเพิ่ม monster
อ่า
เอาตัวนี้ไป
ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวเราจะ
เยอะ
test ระบบต่อไปไม่ได้เราสาธิตให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้ดีกว่าก็คือพูดง่ายๆเราก็เอาตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเป็นวัตถุดิบให้กับตัวละครที่ที่เราต้องการอัปเกรดมันจะได้เก่งขึ้นอ่าเอางี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
อ่ะ ใช่
test ระบบต่อไปไม่ได้ระบบต่อไปคืออะไรนะน้องเบส
Buddy Boost
คืออะไร
ก็เหมือนเป็นตัวละครที่เรามีซ้ำกันนะคะเอามาอัปเกรดเพิ่มมาเออสถานะของอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะกลับมาใส่อีกตัวหลักที่เราต้องการ
อืม คือพูดง่ายๆก็คือว่า test เลย test เลยนี่ก็เราเอาตัวละครที่มันเหมือนกันเนี่ย มา บวกกัน มันก็จะมีบอกว่าเราจะได้ status อะไรได้ skill อะไรมาคือบางที
ใช่
monster สองตัวเนี่ยมันอาจจะแบบมี skill ไม่เหมือนกันไงพอมาบวกกันปุ๊บเราก็จะมี skill จากทั้งสองตัวเลยเออแล้วเกมนี้รู้สึก
เพิ่มขึ้น
skill จะอยู่ได้แค่สี่ สี่ skill เท่านั้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อดีของการ buddy boost นะ buddy boost ก็คือมีตัวละครซ้ำกันอย่าอย่าเพิ่งขายเอามาตีบวกกันก่อนนะครับ
อืม ใช่
เดี๋ยวดูว่ามันเก่งขึ้นขนาดไหน โอ้โห กระโดดเข้าหากันเรียบร้อยเฮ้ยมันทำอะไรกันนะ
บัมกัน
<laughs> โอ้มันอัดกันแล้วอ่ะโอ้โหรวมร่างกันเรียบร้อย
รวมตัว
buddy boost
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว อ่ะมันหยุดอะไรที่หน้านี้ อ่ะก็จะมีบอกด้วยเห็นไหม status เพิ่ม
ว่าอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง
อ่าเนี่ยแหละครับ buddy boost อ่ะเมนูต่อไปเลยน้องเบส อืม เมนูที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมไปหมดแล้วเนี่ยเมนูที่สี่แผนที่
Buddy Boost
monster ไม่เปิดอันนี้หมายถึงอะไร
แผนที่ monster ก็คือเหมือนเรา drop หรือเปล่าได้ได้แผนที่มา
อ๋อ แผนที่ก็ได้จากการ drop ด้วยแล้วก็ได้จากการไปเปิดคาจะปองด้วย
อืม
เออก็จะ มาอยู่ที่นี่ถ้าเรายังไม่ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไปตะลุยเพื่อไปเก็บไปจับมัน
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับถูกต้องเพราะนั้นเกมนี้ก็คือเราจะได้เป็นแผนที่มาก่อนไปลุยหา monster จับอีกทีนั่นเองเพราะนั้นเราอาจจะได้แผนที่มาแต่ยังไม่จับก็ได้ไงถ้าอยากจะจับซ้ำก็ตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละอ่ะอันต่อมาวิวัฒนาการ
อืม วิวัฒนาการมันจะเหมือนกับ
เหมือนกับอะไร
Buddy Boost หรือเปล่า
ก็เรียกได้ว่าคล้ายกันเรียกได้ว่าคล้ายกันเพราะว่าเป็นการอัปเดตตัวละครรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อ๋อ
เกมนี้จะต้องใช้ monster ประเภทไข่เนี่ยซึ่งเราไม่มีเลยนะ
อ๋อนี่จะใช้ไข่
อืมใช้ไข่แล้วก็ทำให้ตัวละครเนี่ย rank มันเพิ่มขึ้นจาก rank C ก็กลายเป็น rank B แบบนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการ
อืม วิวัฒนาการ
อันต่อมาเนี่ยวิวัฒนาการท่าพิเศษ
ค่าพิเศษ
ก็อ่านี่เกมมันสอนให้เลยอ้าวน้องเบสทำตามที่มันสอนดูซิ
อ่ะ
อืม อ่ามันไม่ได้สอน
มันแค่อธิบายเฉย
ใช่ มันบอกว่า monster ประเภท S ที่เมื่อกี้ผมอ่านคร่าวๆนะ เมื่อ monster monster ประเภท S เนี่ยเลเวลยี่สิบขึ้นไป พอเราหาของครบพวกเนี้ยมันก็จะเพิ่มความสามารถ skill
ก็น่าจะเป็นไข่เหมือนกัน
อ่า ใช้พวกไข่เหมือนกัน
ถ้าดูจากไอคอน
อ่า ผิดขออภัยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านเนาะ ก็กดรัวๆเลยนะ ใครรู้ก็เขียนข้อความทิ้งบอกพวกเราได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะ อ่าต่อเลยน้องเวสถึงไหนแล้วเนี่ย
ปล่อย
ปล่อย monster ตรงๆ
ก็ปล่อย ปล่อยกับปลา
ปล่อยที่ กับป่า <laughs> กับป่ากับอะไรเข้าปงเข้าป่าจัดไปนะ คือปล่อย
ตัวที่เราไม่ไม่ต้องการ
อืม
อืม
อ่า ปล่อยกับป่าไป
อันนี้เราอันนี้เราไม่ปล่อยเราสงสาร
<laughs> เป็นนางงามจักรวาลนะ
<laughs>
อันสุดท้ายก็ดู monster ก็ไม่มีอะไรเนาะก็แค่ดูรายละเอียด
ดู monster ก็เป็นของเรา ใช่ ดูรายละเอียดเบื้องต้นก็คลิกไปที่ตัว
เออ
ของเรา
ใช่ มันก็จะบอกรายละเอียดนู่นนั่นนี่
สถานะ
อืม ไปต่อเลยเมนูที่สี่กันเลยดีกว่า เมนูที่สามครบแล้ว เมนูที่สี่ร้านค้าอ่ะ
ร้านค้านะคะ ก็ซื้อเพชรก็น่าจะมีทุกเกมแหละ เราก็น่าจะแบบ
ซื้อเงิน cash เนาะเงิน
ใช
cash เออ
่
อันที่สองร้านค้าอะไรกดเข้าไปดูดิ
ร้านค้าเขาไปดูมีอะไรบ้าง ขายก็ใช้ใช้เพชรใช้เพชรซื้อ
อ่า ก็ ก็เนี่ยแหละ เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เติม energy นะครับ แล้วก็เพิ่มช่องเก็บ
ตามตาม
monster เนาะ ฟาร์มเราจะได้ใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วก็เพิ่ม
เพิ่มความจุแผนที่ที่เอ่อที่เราล่า
ที่เราได้มา ใช่ อ่า ก็ทั้งสามอันเลยนะครับ แบบอะไรเนี่ย แผนที่เวทมนต์อ่ะ
ที่เวทมนต์
กดเลย กดเลย คืออันนี้ก็คือภาษาอังกฤษคือภาษาญี่ปุ่นคือกาชาปองนั่นแหละ อ่า ก็เกมนี้อย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าจะได้เป็นแผนที่เนาะ อ่า ลองกดดูสิเราฟรีหรือเปล่า
อันนี้ฟรี
เออ กดเลย อ้าว ใช้เพชรสองร้อยนะครับ ไม่ฟรีนะครับ <laughs> ดูซิได้อะไร แต่ที่หน้าจอนะฮะ
น่าจะได้แผนที่หรือเปล่า
ได้แผนที่แหละ แต่ว่าจะได้ตัวอะไร อ๋อได้
ก็ หนู
ตัวอะไรไม่รู้นะ เนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนี่ยน้องเบส มันก็จะมีเอ่อให้เลือกต่อว่าเราจะไปเองหรือเปล่าเนี่ย ปุ่มตรงกลางเนาะ ไปเองก็คือพูดง่ายๆคือจะไปจับ monster ตัวนี้แหละ จะเข้าไปสู่ dungeon ส่งฟลัปปี้ไปนี่คือเป็นวาตาโบ วาตาโบจะไปให้
ไปให้เรา
อ่า ก็อันนี้ก็แล้วแต่แล้วกัน อันนี้เรากลับดีกว่า นะ อันนี้มาพอปะเนี่ย อ๋อ แต้มยังมีอยู่นี่
มันเหมือนฟรี
แต่ว่าต้องเสียเวลาต้องรอ ยี่สิบ นาทีอะถึงจะฟรี ซึ่งวันหนึ่งฟรีได้สามครั้ง
อืม
ก็คือพูดง่ายๆคือต้องเล่นชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปนะครับจะมาเปิดฟรีได้ อ่านต่อมา
ด้านล่างเป็น
ไปเลยไปเลย คืออะไรอ่ะ ใช้สามร้อยเพชร มีตังค์พอไหมอ่ะพอนะฮะ เปิดเลย
มันฟรี ฟรีหนึ่งครั้ง
ฟรีหนึ่งครั้งไปดิ จัดไป ไม่รู้ได้ตัวอะไร อยากได้ตัวเก่งๆอ่ะ
อันนี้ต่างจากอันเมื่อกี้
ถูก เพราะว่าอันเนี้ยใช้เงิน cash มันก็เลยจะได้ monster ที่ดีขึ้น
อืม เมื่อกี้ได้ F เนาะ อันนี้ได้จาก C
เออเออ rank สี่ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ฮอยมี่สแลมด้วยนะ ฮอยมี่สแลมตัวไม่ใช่สีนี้นะครับ ไปจับอะไรบ้างน้องเบส ไปเลยดีกว่าไป
ไปเลย
ไป ไป ไปเอง ไปเอง เพราะส่ง ส่งไอวาตาโบไปอาจจะไม่เห็นภาพ ไปเองนะครับ ดูวิธีการจับ monster เกมนี้กัน เป็นไงอ่ะ
เลือกเพื่อนคนช่วยก่อนเนาะ
เออเลือกคนเก่งๆไหม
เอาคนสูงสุด
คือมันก็เหมือนเราลุย dungeon แหละ แต่แค่ไปเจอแค่ไอตัวเมื่อกี้อย่างเดียว ไปเลยไปเลย
ลุย
แล้วลองดูซิว่าจะมีแผนที่เป็นรูปแบบลักษณะไหนนะ ก็มีแค่นี้เนาะ
ก็ทางตรงเนาะก็ขึ้นไปเลย
อืม เจอแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวขออ่านชื่อนิดนึง เคียว อ๋อ น่าจะเป็นร่างต่อของของฮอยมิสแลมอ่ะไปเลยลุยเลย
เอ ไอ เลยแล้วกัน
โอ้โห สกง skill ศาสตร์ไม่ยั้งครับ เรียบร้อย ทำไมกระจอกยังอ่ะ
เพราะว่าเราเก่ง
<laughs> นึกว่ามอนที่เรามีกระจอกนะแหมนึกว่ามอนที่เราได้กระจอกไง ได้แล้วเนี่ยเคียวสไลม์นะฮะ
มามาแล้ว
ก็เคียวนี้แปลว่ารักษาก็ได้ เหมือน heal แหละนะครับ จบแล้วนี่คือการล่า monster เนาะ
เรียบร้อย เราก็ได้ตัวตัวนี้มา
ใช่ เอาไป heal ได้ด้วยเนาะเราจะได้แบบมีตัว heal สักทีนะครับ แล้วก็ได้ได้ตรงได้ตังค์ได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะ ขนาดมาจับ monster นะเนี่ย
ยังได้
สุดยอด สุดยอด คือผมเล่นเกมมือถือญี่ปุ่นมาหลายเกมนะ เพิ่งเคยเห็นเกมที่แบบกดกดไอกาชาปองอะแล้วไม่ได้ตัวละครมาทันที ต้องไปล่าไปจับมาก่อนแต่เกมอื่นนี่คือเปิดปุ๊บได้เลยไง
อืม
เอาละอะต่อต่อร้านค้ามันมีอะไรอีก ก็จะมีอ่ะพอไอไอผจญภัยกับแผนที่เวทมนต์นี่คือที่เรามีเนาะใช่ป่ะ
ใช่ ก็น่าจะอัน ก็เนี่ยแหละที่เราได้มาเมื่อกี้
เดี๋ยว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 แสดงว่าไอเมนูเมื่อกี้
เป็นรัด
เป็นเป็นอย่างอื่น คืออันเนี้ยคือเราสามารถที่จะ คือตอนนี้มีแผนที่ก็เอาแผนที่เนี่ยที่เรามีเนี่ยไปหา monster ได้ แล้วก็เอ่อขายอันนี้ก็ขายได้เนาะเดี๋ยวมันจะมีไอ้ตรงเมนู monster อะที่เมื่อกี้เราที่มันไม่เปิดอะนี่ไงเปิดแล้วนี่ไงผจญภัยแผนที่ monster คือเขาใช้ศัพท์งงไปนิดนึง
อืม
คือไอ้ผจญภัยแผนที่ monster อะผมอ่านแล้วผมก็นึกว่าเรามีแผนที่แล้วไปล่าใช่ไหมแต่จริงไอ้มีแผนที่แล้วไปล่าอยู่เมนูเมื่อกี้ไม่ใช่เมนูนี้
ใช่ใช่ใช่
เมนูนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นอัปเกรดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เนี่ยเดี๋ยวอัปเกรดฮอยมี่สแลมก็ได้ไม่ใช่เคียวสแลมก็ก็เป็นการอัปเกรดนั่นแหละแทนที่เราจะใช้ monster
อ๋อแต่เราใช้ตัวแผนที่มาอัปเกรด
ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำให้ให้ให้เปลี่ยนคำดีกว่า อาจจะเป็นคำว่าอัปเกรดโดยใช้แผนที่อะไรแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า อันนี้แนะนำให้ผู้พัฒนาไปพิจารณาแล้วกันไม่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แนะนำเฉยๆ มันจะได้ไม่งงไง
ใช่เราอาจจะผู้เล่นใหม่อาจจะงงนิดนึง
อืม อืม เนี่ยเราก็งงเห็นไหมงงไปเลี้ยวเลยนึกว่าอ้าวสรุปไปหามอนจริงๆไม่ใช่นะฮะสรุปหามอนอยู่ที่ร้านค้านะครับ แล้วก็อยู่ที่เมนูนี่ผจญภัยแผนที่เวทมนต์เห็นไหม
อันนี้คือไปล่า
อ่านี่คือไปล่าแผนที่ที่เรามีนะครับอ่ะ
สรุปเลยก็คือหน้า monster เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการอัปเกรดต่างๆ
อัปเกรด ถูกต้อง
อืม
อ่า
อ่าต่อไปลานประลอง
ก็ พี วี พี อ่ะเออระบบ arena อืม
ใช่พี วี พี ก็จัดกลุ่มก็คือ ก็เหมือนเหมือนที่เราจัดจัดทีมเพื่อเพื่อตะลุย
Dungeon เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือสำหรับ
ใช่ใช่
พี วี พี เลย
ใช่
ลองลองไปลุยอ่ะใครสักคนดูไหม
ลุยลุยลี battle เนอะ
League Battle เออไปเพราะว่าอันที่สามเป็นสู้กับเพื่อนเพื่อนยังไม่มีเลยนะ
ใช่
แล้วก็เลือกอันแรกนะอันที่สองเป็นซ้อมแต่อันแรกคือลุยของจริงต่อสู้เลยดูดิใครจะเก่งเท่าน้องเบสหนึ่งสองสาม
เราจะตายภายในสามวิหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยนี่นี่เขาให้เลือกด้วยจะสู้กับใคร
เอา
หาคนอ่อนๆเลย
อ่าเลเวลหนึ่งเลย
<laughs> หาคนอ่อนๆไปเลย ไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ
เออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดู โอ้โห
เอฟฟงเอฟเฟกต์
โอ้โหแล้วดูทีมมันอะทีมเราคือคือกันเลยอะ เราน่าจะเอาฮอยมี่สแลมอะมาอุ้ย
โอ้โหไม่น่ารอด
สองทีกลับบ้านเลยไปหวันครับสองทีเท่านั้นนะ ไหนบอกว่ามันกระจอกไงน้องเบส
อืมรอบหน้าแล้วกัน
ไม่น่าเชื่อนะเขาเอาตัวอ่อนๆมาล่อไงแต่ในทีม
อ่าได้เพชรด้วยนะ
อ๋อแค่เข้าร่วมก็ได้เพชรนะดีจริงๆคือเกม
อืม
Arena อ่า Arena เนี่ยทั่วไปก็คือมันจะให้รางวัลอ่ะเออ
เอามัน
เอามันด้วยแล้วก็จะเหมือนกับ
ได้ของด้วย
เป็นระดับอะ ranking อะยิ่งอยู่ rank สูงเมื่อจบสัปดาห์ก็ได้ของสูงด้วยแต่เกมนี้คือแค่เข้าร่วมก็ดูดิเห็นไหม
ใช่ใช่ ก็ได้เลย
ชนะหนึ่งครั้งได้ได้ที่ได้แต้มหมุนก็จะปองสองร้อยเนี่ยคือก็มาดูได้แค่ลงก็ได้รางวัลแล้วไม่ต้องรอทุกสัปดาห์ถ้าว่างมาลงเลยนะฮะอ่ะเมนูสุดท้ายก็ไปอื่นๆมีอะไรบ้างเนี่ย ก็ทั่วไปเนาะเกี่ยวกับอืม
ตั้งค่าทั่วไปภาษงภาษา
มันเป็นภาษาไทยแล้วด้วยเราคงไม่ต้องแปลแล้วมั้ง
ใช่ชวนเพื่อน
เออเข้ามาดูเองแล้วกัน <laughs> เข้ามาดูเองแล้วกันอ่ะก็เราได้รีวิว น้องเบสเนาะได้รีวิวเกมนี้นะครับมาได้ก็เรียกได้ว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วเฮ้ยเกมนี้มันมีระบบหลักๆอะไรบ้าง
ใช่ น่าจะเห็นทุกทุกเกือบทุกฟังก์ชัน
ใช่อ่ะน้องเบสคิดไงเกมนี้เอาความรู้สึก
เกมนี้ก็ก็น่ารักดีค่ะเล่นง่ายเล่นง่ายเลยหนึ่งมี
อืม
monster เยอะ
อ่า monster เยอะ
น่าจะมีเยอะกว่านี้เยอะเราอาจจะเพิ่งเจอแค่ไม่กี่ตัว
ใช่ ใช่
อืมหลากหลาย
ก็ก็แนวแบบ อยากสะสม monster นะเออแล้วก็มี
อืม
พี วี พี สู้คนอื่นด้วยเพิ่มความสนุกแล้วก็มีแผนที่ด้วยไปล่ามอนไปจับมอนนะ
ใช่ ใช่
ก็เรียกได้ว่าสนุกดีใครที่เป็นแฟนแฟนแฟน Dragon Quest เนี่ยหรือ Dragon Quest Monster ก็ดีนะครับก็ใครยังไม่เคยมีโอกาสเล่นเล่นซะแนะนำนะครับผมกับน้องเบนเนี่ยแนะนำเลยเอาล่ะเราก็ไม่มีอะไรจะบอกท่านผู้ชมแล้วนะเราเตรียมตัวลาคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับก็กับผมนาย
ใช่ค่ะ
Shorty Bluejova แล้วก็นี่คือ
เบสหนึ่งสองสามค่ะ
โอเคก็ขอจบการรีวิวเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
รีวิวเพียงเท่านี้เนาะ